สีสันโอ้ สุดสวยสีสันสวยสมชื่อเลยคุณแม่
ใจไหมไคโอ
ได้ถวายที่ดิน100 ไร่100 บาทโมทนาสาธุรับวัตถุมงคลจากท่านพระอาจารย์ ดิน500 ไร่500 บาทโมทนาสาธุคุณโยมรับเสื้อ และผ้ายันอ้าวคุณแม่รับเสื้อสีไหน สีเหลืองบอก เอาไซส์ M นะ ต่อไปก็ผ้ายันด้วยคุณแม่และรับโฉนดกลับบ้านด้วย นางสาวนาคนวล ฮะ ขออภัย
แกะเลย
เปลี่ยนชื่อโยมแล้วเนี่ยนะ ขออภัยด้วยโยมนางดาวนาคนวลเด็กชายสถาพรเอาชื่อเหมือนอาตมาเลย พระอธิการสถาพร เนี่ยแต่บวชเป็นพระนี่อยู่วัดด้วยกันนี่ลำบากเลยนะ นางดาวนาคนวล